การนำเสนอผลการปฏิบัติงานไตรมาสที่ 1-2 ประจำปีงบประมาณ 2566 ดิฉัน นางสาวกิตตพร สุวรรณวงศ์ ปฏิบัติงานในตำแหน่งครูอาสาสมัครปฏิบัติหน้าที่ครูกศน.ตำบลบ้านนา ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS มีข้อมูลครบถ้วนทั้ง 12 รายการ อาทิเช่น ทำเนียบคณะกรรมการ ข้อมูลของบุคลากรพร้อมทั้งรูปภาพ พิกัดตำแหน่ง คณะกรรมการกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีจำนวนคอมพิวเตอร์โทรทัศน์ อุปกรณ์สำนักงาน และจำนวนผู้เข้ารับบริการเฉลี่ยต่อเดือน และมีการลงข้อมูลในระบบ DMIS เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการจัดทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบัน มีโครงการที่สามารถแก้ปัญหาตามบริบทและความจำเป็น จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นเสร็จตามเวลากำหนด และมีรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ และจัดทำแผนในระดับ DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีข้อมูลครบถ้วนทั้ง 13 รายการ อาทิเช่น มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า 40 คน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และมีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม มีการจัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม วิจัยในชั้นเรียน และการใช้สื่อและเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นคิดเป็นร้อยละ 11.11 มัธยมศึกษาตอนปลายคิดเป็น 18.18 รวมแล้วร้อยละของผู้จบหลักสูตร ร้อยละ 15 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค มัธยมศึกษาตอนต้น ร้อยละ 76.19 มัธยมศึกษาตอนปลาย ร้อยละ 73.07 รวมแล้วร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค 74.46 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ มัธยมศึกษาตอนต้นคิดเป็นร้อยละ 20 มัธยมศึกษาตอนปลายคิดเป็นร้อยละ 53.33 รวมแล้วคิดเป็นร้อยละ 40 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีหลายโครงการที่ผลการประเมินเท่ากับเป้าหมายและเกินกว่าเป้าหมาย อาทิเช่น หลักสูตรช่างปูนพื้นฐาน หลักสูตรการทำดอกไม้จันทน์แบบดอกกุหลาบและดอกพุดซ้อน หลักสูตรการประดิษฐ์บายศรีสู่ขวัญ หลักสูตรดอกไม้จากใบเตยประยุกต์ ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีโครงการทั้งหมด 4 โครงการ 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และ 4. การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีทั้งหมด 3 โครงการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีโครงการทั้งสิ้น 4 โครงการ 1. กิจกรรมบริการหนังสือหมุนเวียนสื่อต่างๆ บ้านหนังสือชุมชน 2. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในกศน.ตำบล การเข้าใช้มุมต่างๆ ในกศน.ตำบล 3. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านวันเด็กแห่งชาติ และ 4. กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ครูร่วมประชุม ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผล และส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ได้รับมอบหมาย 4-5 โครงการ และมีผลสำเร็จตามค่าเป้าหมาย อาทิเช่น โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร อาชีพการค้าขายออนไลน์ โครงการกีฬากศน.สานสัมพันธ์ด้านยาเสพติด To be Number One ประจำปี 2566 โครงการอาสาสมัครกศน.เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ผลงานปฏิบัติที่เป็นเลิศ เครือข่ายสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมาย 5 โครงการขึ้นไปและบรรลุผลสำเร็จ มีทั้งสิ้น 7 โครงการ 1. งานครูกศน.ตำบลบ้านนา 2. งานพัสดุ 3. โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพการค้าขายออนไลน์ 4. โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสรุปผลการดำเนินการไตรมาส 3-4 จัดทำแผนปฏิบัติการของสถานศึกษากศน.อำเภอศรีสำโรง และนำเสนองานที่เป็นเลิศประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 5. โครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อการสรุปผลการประเมินตนเองภายในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 6. กิจกรรมเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล และวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา และ 7. โครงการอบรมวิจัยเพื่อพัฒนาศักยภาพ ขอบคุณค่ะ